วัดป่าภูก้อน ปาฏิหาริย์พระนอนหินอ่อนกลางขุนเขา จังหวัดอุดรธานี นอกจากคำชะโนดและวัดป่าบ้านตาด ที่ผู้คนรู้จักกันอยู่แล้ว ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กัน บนยอดภูสูงกลางผืนป่าอันเงียบสงัด ที่รอยต่อ3จังหวัดอุดรธานี เลย และหนองคาย มีสถานที่หนึ่งที่ผู้คนกล่าวขานกันว่า เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ธรรมะยังสถิตอยู่ นั่นคือวัดป่าภูก้อน วัดที่กำเนิดจากปณิธานของพระอาจารย์อินทวาย สันตุสโก พระสายป่ากรรมฐาน ศิษย์หลวงปู่ชาสุภัทโท ผู้มีจิตแน่วแน่ที่จะรักษาป่าให้เป็นที่บำเพ็ญธรรม และได้รับความเมตตาจากอุบาสิกา คุณแม่ปิยวันวีรวัน คุณโอลานวีรวันและคณะผู้ศรัทธา เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ท่านได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนกว่า 700 ไร่ เพื่อสร้างวัดกลางหุบเขา ที่ต่อมาจะกลายเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของผู้คน การต่อมาวัดแห่งนี้ได้สร้างพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี พระนอนหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์แกะสลักจากหินอ่อนทั้งองค์ ยาวกว่า 20 เมตร งดงามดุจเทพเนรมิตว่ากันว่าในวันอัญเชิญพระเศียรขึ้นประดิษฐาน ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับสว่างขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เสียงลมสงบลง มีเพียงเสียงระฆังดังกังวาน เหมือนธรรมะกำลังบังเกิดในผืนป่าแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นมาผู้ที่ได้มากราบนมัสการ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ใจสงบร่มเย็น เหมือนพระองค์รับรู้ถึงจิตเรา แม้ในวันที่แดดแรง พอเข้ามาใกล้องค์พระกลับมีลมเย็นพัดผ่านทุกครั้ง เหมือนแรงศรัทธาของผู้มากราบ ถูกตอบกลับด้วยความเมตตา บางคนมาขอพรเรื่องสุขภาพ บางคนมาขอให้ชีวิตร่มเย็น หลายคนกลับไปพร้อมน้ำตา เพราะรู้สึกเหมือนได้ปลดภาระในใจ ชาวบ้านเล่าขานกันว่า หากใครเดินทางมาถึงยอดภูนี้ แล้วตั้งจิตให้มั่น สวดมนต์ภาวนาแม้เพียงบทสั้นๆ จะได้รับลมเย็นแห่งพระนิพพาน ที่พัดผ่านใจทำให้ชีวิตเบาสบายอย่างน่าอัศจรรย์ วัดป่าภูก้อนจึงไม่ใช่เพียงวัดในหุบเขา แต่คือแผ่นดินแห่งธรรมะและปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา ที่ใครได้มากราบสักครั้ง จะไม่มีวันลืม เพราะความสงบที่ได้จากที่นี่ ไม่ใช่เพียงความเย็นของสายลม แต่คือความเย็นของใจที่สัมผัสได้จริง หากมีโอกาสได้ไปเยือนอุดรธานี ไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปกราบไหว้สักการะ ขอพรสักครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว วัดหายโศก ปาฏิหาริย์แห่งพญาครุฑปรเมศวร สายลมพัดเบาๆ เสียงระฆังดังสะท้อนก้องในอากาศ ในเขตอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มีวัดหนึ่งที่ผู้คนเล่าขานกันว่า เพียงเอ่ยชื่อก็หายทุกข์หายโศก วัดแห่งนั้นคือวัดหายโศกตำบลหนองไผ่ ดินแดนที่เชื่อกันว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ช่วยปลดเปลื้องทุกภัย และดึงดูดความโชคดีมาสู่ผู้ที่ศรัทธา ตำนานเริ่มต้นจากนิมิตแห่งครุฑของเจ้าอาวาสในยุคแรก ท่านเล่าว่าคืนหนึ่งระหว่างนั่งสมาธิภาวนา ท่านเห็นนิมิตปรากฏเป็นพญาครุฑองค์ใหญ่ สีทองสุกสว่าง บินโอบวัดไว้ด้วยปีกที่กว้างใหญ่ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นว่า เราคือครุฑปรเมศวรผู้พิทักษ์แห่งวัดหายโศก เมื่อตื่นจากสมาธิท่านจึงตั้งใจจะสร้างองค์พญาครุฑขึ้น เพื่อให้เป็นเทวานุภาพคุ้มครองผู้คน และในเวลาต่อมาก็เกิดสิ่งอัศจรรย์จริง ระหว่างพิธีวางศิลาฤกษ์นั้น ฟ้าครึ้มฝนตั้งเขา แต่ไม่มีฝนตกแม้หยดเดียว ลมพัดเย็นผ่านร่างกาย เหมือนแรงเมตตาโอบรอบพิธี หลังจากองค์พญาครุฑปรเมศวรถูกสร้างขึ้นสมบูรณ์ ผู้คนเริ่มมากราบไหว้ขอพร บางคนขอให้หายป่วย แล้วหายจริง บางคนตกทุกข์เรื่องงาน มาขอพรท่าน ก็ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างไม่คาดฝัน หลายคนที่ได้โชคลาภก้อนโตกลับบ้าน มีคำพูดหนึ่งที่ชาวบ้านพูดกันมาจนทุกวันนี้ว่า ใครมาวัดหายโศก จะได้หายโศกสมชื่อ ทุกวันนี้ที่วัดยังคงมีผู้ศรัทธามาอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในวันพระ หรือวันสำคัญทางศาสนา จะเห็นทั้งข้าราชการ พ่อค้าแม่ค้า และชาวบ้าน จุดธูปขอพรต่อหน้าพญาครุฑปรเมศวร เชื่อกันว่าท่านช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ และให้ทางสว่างในชีวิต ผู้คนเล่าขานกันว่า หากใครมีเคราะห์หนัก ให้มาจุดธูป9 ดอก กราบพญาครุฑพร้อมอธิษฐาน ขอให้พญาครุฑปรเมศวร โอบปีกคุ้มครองลูกหลานด้วยเถิด แล้วเคราะห์ร้ายจะคลาย วัดหายโศก วัดที่ศรัทธาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลัง และกลายเป็นปาฏิหาริย์ในใจของผู้คน ตลอดมา หลวงปู่ตื้อวัดกู่แก้วรัตนาราม กลางผืนแผ่นดินอีสานที่เงียบสงบและอบอุ่นด้วยศรัทธา มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดกู่แก้ว วัดนี้ตั้งอยู่ในตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงวัดธรรมดา แต่คือดินแดนแห่งตำนานและปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมาหลายร้อยปี เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นอโรคยาศาล หรือโรงพยาบาลโบราณ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สร้างขึ้นเพื่อรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ให้หายจากทุกภัยทั้งปวง คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ใครมาเยือนกู่แก้ว จะหายจากโรคาจะพ้นจากโศกเศร้า คำว่ากู่แก้ว จึงหมายถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังบริสุทธิ์เหมือนแก้ว เมื่อการเวลาผ่านไป บนซากปราสาทศิลาแลงเก่าแก่ที่ยังคงยืนหยัดกลางลานวัด ชาวบ้านได้สร้างวัดขึ้นใหม่ชื่อว่า วัดกู่แก้วรัตนาราม และภายในนั้นได้อัญเชิญ องค์หลวงปู่ตื้อ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นที่สักการบูชาเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้าน มีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าในยามค่ำคืนเงียบสงัด มักมีแสงสว่างวาบขึ้นบนยอดปราสาทเก่า คล้ายเปลวเทียนส่องประกายกลางอากาศ ผู้คนเชื่อว่านั่นคือ แสงแห่งบารมีของบุรพาจารย์ผู้ปกปักรักษากู่แก้ว ผู้ที่มากราบขอพรด้วยจิตศรัทธาแน่วแน่ จะพบสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตอย่างไม่คาดคิด บางคนที่ป่วยกลับหายดี บางคนที่ตกงานกลับได้งาน บางคนที่สิ้นหวัง กลับพบทางสว่างใหม่ในชีวิต ทุกปีในช่วงเดือนเมษายน จะมีพิธีบวงสรวงและสรงกู่ เป็นงานบุญใหญ่ที่ชาวบ้านทั้งอำเภอมารวมใจกัน ตั้งเครื่องบวงสรวงจุดธูปเทียน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งกู่แก้ว ด้วยจิตศรัทธา วันนี้วัดกู่แก้วรัตนาราม ยังคงเป็นดั่งหัวใจของชาวบ้าน ผู้คนต่างบอกต่อกันว่า ถ้ามีทุกข์ มีเคราะห์ มีโรคภัย ให้ไปกราบที่วัดกู่แก้ว แล้วจะรู้ถึงพลังศรัทธาไม่เคยเลือนหาย และหากท่านใดมีโอกาสไปเยือน ลองไปกราบหลวงปู่ตื้อ เดินเวียนรอบปรางค์กู่โบราณ ท่านจะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งศรัทธาและปาฏิหาริย์ ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็ไม่แพ้ ณ ที่แห่งใดเช่นกัน ที่ยังคงปกปักรักษาผืนแผ่นดินนี้มาหลายร้อยปี นี่แหละ คือ วัดกู่แก้วตำบลบ้านจีด สถานที่ที่ศรัทธายังคงมีชีวิตอยู่ จนถึงทุกวันนี้ เรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ยังมีอีกมากมาย เรื่องนี้กระผมหยิบยกมาแค่บางส่วนเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ